กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องชีวิตของราชาเทพดาบไม่ควรจะน่าเบื่อแบบนี้สิ เฮ้ยไปกินข้าวกันดีกว่า
ไม่ใช่ว่าหัวหน้าบอกให้เราเฝ้ามันไว้ให้ดีหรอกเหรอ
งั้นเจ้าก็เฝ้าไปเองแล้วกันข้าขอตัวไปกินเนื้อก่อนละ
ทำไมต้องข้าด้วยอ่ะข้าเองก็อยากกินเนื้อเหมือนกันนะ
ไปแล้วสินะ เสี่ยวไปเสี่ยวไปตื่นเร็วเข้าเสี่ยวไป เออมมม เสี่ยวไปฉันเจออาจารย์ของนายแล้วนะ หืม อาจารย์ครับ
ช่วย
แหกปากหาพ่อง เฮ้อ เอ๊ะอะไรนะเราถูกพวกโจรจับตัวมาอย่างนั้นเหรอ แล้วแล้วดาบของฉันล่ะ พวกมันเอาดาบดำของนายไปแล้วเจ้าเสือขาวนั่นก็ด้วย น้อยกล้าดียังไงเดี๋ยวพ่อจะหั่นให้ยับเลย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนสิ ฉันได้ยินมาว่าพวกโจรภูเขาเข้าจู่โจมกองคาราวานของฉันเพราะถูกสั่งการโดยใครบางคนเดี๋ยวมันก็จะปรากฏตัวออกมาแล้วอย่าไปทำให้ไก่ตื่นสิ กองคาราวานเหรออ้าวเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอกเหรอ เฮ้ยในที่สุดก็ถามสักทีนะว่าฉันเป็นใครมาจากไหน พวกเราน่ะคือกลุ่มหอการค้าแห่งแรกในทวีปหอการค้ามิเชล ระหว่างกำลังขนส่งสินค้าด้านนอกหุบเขาพวกเราถูกโจรดักซุ่มโจมตี พวกมันใช้หมอกควันเล่นงานทหารของฉัน และฉันเป็นคนเดียวที่หนีรอดออกมาได้ส่วนคุณลุงบรูสเตอร์และคนอื่นๆไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง เส้นทางการเดินขบวนของพวกเราถูกเก็บเป็นความลับพวกโจรไม่ควรจะรู้ได้ด้วยซ้ำแสดงว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้ส่งข่าวออกไปให้พวกมันแน่ๆ ฉันจะต้องหาตัวมันให้เจอแล้วล้างแค้นให้กับคุณลุงและทุกคน ดังนั้นนายช่วยฉันหน่อยนะชู่เงียบๆมีคนกำลังมา
ท่านรองหัวหน้าครับนี่เลยครับ ไม่ได้จับมาผิดแน่นะรอบนี้พวกมึงอ่ะ
ไม่ผิดครับ ดีมากถูกตัวแล้ว เอาตัวพวกมันออกมาแล้วส่งไปให้ท่านหัวหน้า
ครับผม ลูกพี่ครับและไอเด็กคนนี้เลยครับ
ไร้ประโยชน์ฉันยกให้แก
เอ้ยขอบคุณมากครับท่านรองหัวหน้า
อีกนานแค่ไหนเธอถึงจะตื่น
จุดธูปปลุกก็ตื่นแล้วครับ
เวนเอ้ยมันจะเอาตัวฉันไปแค่คนเดียวเสี่ยวไปนายต้องตามมาช่วยฉันด้วยนะได้โปรดช่วยด้วย ช่วยตามมาด้วยเถอะ ฮิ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  ขาวเนียนสะอาดเหลือเกิน แบบนี้แหละพี่ชอบ โฮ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 โชคดีจริงๆเลยนะเราเนี่ย อ๋อเหรอ
อ้าโชคดี
โอ้ย ไอ้หน้ากากนี่มันอึดอัดชะมัดเลยแฮะ หน้ากากที่จิกมา มองทางไม่ค่อยจะเห็นเลยใส่ไปได้ยังไงวะเนี่ย
อ้าวไอ้เหลาหวานนายมาทำอะไรแถวนี้น่ะ
อ๋อ มา มา มาชิงช่องนะ
รีบไปไหนของมันวะ ชิงช่องพ่องบนทางเดิน กูสัมผัสได้ถึงกลิ่นตุตุ ฮึม มีบางอย่างผิดปกติ เจ้าหมอนั่น โอ้โห ตูดโคตรเด้งหน้าขย่ำสุดๆไปเลย
ผมพาคนที่ท่านต้องการมาให้แล้ว ใครกันนะ
เยี่ยมมากในที่สุดก็จับตัวได้สักทีนะ พรุ่งนี้จะจ่ายให้อย่างงามส่งนังนั่นมาให้ฉันซะโอเคครับคุณบูสเตอร์ขอให้ทำอย่างที่พูดแล้วกันนะ
ลุงบูสเตอร์
อีเลียนาถ้าฉันปล่อยให้เธอรอดไปได้แผนของฉันก็จะล้มเหลวโชคอย่างดีที่เหล่าเทพธิดายังเข้าข้างฉันอยู่คุณลุงคนนี้จะส่งหนูไปอยู่กับคนอื่นๆเองนะจ๊ะ
ไฟวอ
ไอสัตว์ไม่ใช่แรกนาล็อก <laughs> สมกับเป็นท่านหญิงแห่งหอการค้ามิเชลถึงกับแกล้งสลบเพื่อหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังฉลาดจริงๆอะไรนะ
ตื่นตั้งนานแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลย ลุงสมคบคิดร่วมมือกับไอ้โจรพวกนี้ ทำไมลุงทำแบบนี้ทำไมกัน
ทำไมน่ะเหรอก็เพราะคุณปู่ของเธอยังไงล่ะไอ้เฒ่าหน้าโง่นั่นนะฉันอุทิศทั้งชีวิตให้กับหอการค้ามิเชลแต่ไอ้แก่นั่นกลับจดจำได้แต่พี่ชายหน้าโง่ที่ตายไปเพื่อหอการค้าและยังบอกว่าจะยกมรดกสืบทอดให้กับเธอตามความตั้งใจของมันอีก ยายเด็กผู้หญิงโสโครกอย่างแกจะมาเทียบฉันกับฉันได้ยังไง
อะอะไรกัน
ไอ้แกนั่นน่ะมันไม่เห็นหัวฉันเพราะฉะนั้นแกจะมาโทษฉันไม่ได้นะฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้กำจัดแกก่อนแล้วปู่ของแกจะเป็นรายต่อไป
ไม่ไม่จริงคุณคือลุงของหนูนะ ตั้งแต่ยังเด็กคุณเป็นคนที่สอนหนูตกปลาและสอนหนูขี่ม้า
โน่นเรียกว่าหมา
เห็นเป็นไก่เหรอคะ คุณพาหนูออกไปท่องเที่ยวรอบโลกแล้วก็ช่วยชีวิตหนูเอาไว้
นางโง่ไอ้ควายนั่นน่ะเป็นแค่การเสแสร้งเว้ย ดราม่าจนพอใจแล้วยัง ฉันต้องรีบกลับไปรายงานไอ้แก่สารเลวนั่นด้วยว่าแกน่ะตายหาไปแล้ว <laughs> เป็นเด็กดีแล้ววิ่งมาตายให้ลุงทีมามาขอฟันหน่อย
ไม่
เวนเอ้ยแอนนาถูกพาตัวไปไว้ที่ไหนกัน ที่นี่มันกว้างจริงๆเลยหาไม่เจอ โอ้นั่นไงเจอแล้ว สิ่งกีดขวางเยอะจังเลยเกกะ โอ้ยช่างมันขี้เกียจอ้อมละฝ่าไปตรงๆนี่แหละ น่าเศร้าจริงๆช่างเป็นความน่าอัปยศเหลือเกินที่หอการค้ามิเชลจะต้องตกมาอยู่ในมือขยะอย่างแก ให้ฉันแก้ไขความผิดพลาดนี้ซะเถอะนะ
วิชานินจาคาถาลูกไฟ
ดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์อีกอย่างไอ้สัตว์นั่นมันนารุโตะ ลาก่อน เอาเฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
มันก้าวพริบตาเปล่าผีหลอกผีหลอกครับ
หลอกพ่อไม่ใช่เด็กแล้ว
เดินบน
เฮ้ยไอ้หมอนั่นมันเป็นใคร
แอนนาไอรีน ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ โอไป